เฮียพจน์เล่นระบบเช็คไหมครับ เห็นล้มกันเป็นแถว
ที่ผมไม่ได้ ล้มครั้งนี้เพราะว่าผมเคยล้ม ครั้งใหญ่มาแล้ว เละตุ้มเป๊ะมาแล้วนะ ส่วนตัวผมก็
มีวัคซีน
วัคซีนผมอ่ะคนอื่นน่ะเขาฉีดวัคซีนเข็มขนาดนี้ถูกปะ ถูกปะ
อืม
ถ้าทุกคนเคยรู้อ่ะวัคซีนน่ะเขาจะฉีดเข็มขนาดนี้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมฉีดวัคซีนน่ะเข็มขนาดนี้ นึกออกปะ
เข็มใหญ่มาก
เข็มใหญ่เท่าหลอดยาดมอ่ะนะเนี่ยหลอดเท่าอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นวัคซีนผมเนี่ยมันเข็มใหญ่มาก
ตอนนี้ก็เลยภูมิคุ้มกันไม่มีตกนะคะ
ไม่มีตกเลยเพราะว่าฉีดมานี่หลายปีมานี่เกือบ10 ปีแล้ว ยังโอ้โห เอาว่าจิตใจไม่ได้เกิดความโลภกันละกันมีความสุขกับการทำงานเหนื่อยๆอ่ะ ไม่อยากได้เงินเยอะๆอ่ะ โดยที่แบบ อยู่สบายแบบมากๆอ่ะ
เฮียช่วยเล่าเรื่องระบบเช็คหน่อยครับ ทำไมมันล้มกันเป็นแถว
เล่าให้ฟังนิดนึง จริงๆแล้วระบบการทำงานเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าคนเข้าไปในระบบที่แบบนั่นๆหน่อยอ่ะมันก็จะมีระบบเครดิตเข้ามานะครับแต่จริงๆแล้ว ผมเรียกระบบนี้เรียกว่าระบบที่ไม่ได้อยู่กับความเป็นจริงอ่ะ โลกความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นมันไม่ได้แบบ ไปต้มคนได้ขนาดนั้น คือส่วนใหญ่คนที่ขายเครดิตอ่ะมันจะขายของแพงมันจะขายของได้ราคาคือแพงกว่าปกติอ่ะเขาก็ต้องไปทำงานให้มันได้มากกว่าปกติ ซึ่งจริงๆแล้วระบบนี้มันเป็นระบบที่ทำงานยากจริงๆ ผมบอกได้เลยว่า ก็สงสารทั้งคนที่เสียหายแล้วก็คนที่แบบล้มนะผมก็สงสารนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นระบบที่มันหลีกเลี่ยงความเป็นจริงออกมา นึกออกไหมผมเองก็หลีกเลี่ยงนะวันนี้เรายอมที่จะทำงานที่ กำไรน้อยอ่ะเนาะแต่เราเองเนี่ย เรา จับเงินได้จริงซื้อขายได้จริงๆเนาะ โลกของความเป็นจริงราคามันไม่ได้มีแกลบช่องว่างห่างกันมากๆอ่ะนึกออกมาความเป็นจริงเนี่ยถ้าคุณแบบมีเงินสดๆอ่ะแล้วมาซื้อของในตลาดจริงๆอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณได้ของที่ราคาที่แบบมันเหมาะสมกับตลาดจริงๆอ่ะ ทุกประเภท แต่ถ้าเกิดคุณซื้อดีจริงๆในระบบเครดิตคนก็เทไปขายคุณเยอะจริงๆแต่สุดท้ายระบบที่มันไม่เป็นจริงมันก็เกิดขึ้นมา มันก็จะต้องมีคนที่ให้เครดิตแล้วเสียหายรับเครดิตแล้วเสียหายคือไม่สามารถ จ่ายตามกำหนดที่กำหนดเอาไว้ ก็เป็นการที่เกิดความเสียหายขึ้นมาอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญโลกของความเป็นจริงเนี่ยถ้าคุณเนี่ย คุมตลาดไม่ได้ของมีอยู่100ชิ้น50ชิ้น30ชิ้นคุณล็อก30ชิ้นไม่อยู่ คุณจะขายที่มันจะแพงกว่าในตลาดมากๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว พระเนี่ยเหมือนกัน องค์ละ10ล้าน วันนี้คุณจะขายให้ได้15ล้านคุณต้องเก็บ10ล้านให้หมดนะในตลาดไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ขาย11ล้านเบียดคุณอยู่ดี ลูกค้าไม่ซื้อคุณ15ล้านแน่นอน ฉันใดก็ฉันนั้น จะ rare item มากแค่ไหน มันก็มีหนึ่งเดียว มันไม่สามารถทำทุกชิ้นให้เป็นอย่างนั้นได้ ความเป็นจริงของตลาดกลไกของตลาดมันมีอยู่คุณไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันกระโดดข้ามกลไกในตลาดได้ถ้าคุณมีทุนไม่มากพอ นะครับนะผมเองก็ มันกำหนดตลาดไม่ได้จริงๆอ่ะนะคุณต้องมีเงินมหาศาลจริงๆซึ่งเรา เขาเรียกอะไรเรากระโดดข้ามตลาดไม่ได้เนื้อออกมามันมีสัดส่วนของความรู้ความสามารถของคนมันมีคนที่เก็บของอยู่จริงๆนะเพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการประกอบธุรกิจจริงๆนะครับถ้าเรารัก ผมจะบอกว่าไงอ่ะ ผมจะบอกว่า ถ้าเป็นลูกของเราอ่ะแล้วประกอบธุรกิจ แล้วมันไม่สามารถที่จะแบบ คุมตลาดได้อ่ะ แล้วไปใช้เครดิตเยอะๆอ่ะแล้วพอล้มอ่ะมันก็มีคดีความกันเยอะแยะเนาะ ผมเอง ที่ผมตัดใจเลยเนี่ยผมต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะบางทีมาขอเครดิตแล้วผมไม่ได้ให้ ผมพูดจริงๆนะ มันก็เพื่อนกันอ่ะ เวลาที่มันมีปัญหามันก็มีกับเพื่อนอ่ะ แล้วเราจะไปมีปัญหากับเพื่อนทำไมอ่ะ ถูกป่ะ ก็เพื่อนที่เรารักมันก็มีปัญหา เราจะไปมีปัญหาทำไมอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบถ้าคนเก่าๆหรือว่าเขาก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะว่า ลานบินที่เขาจะบินลงอ่ะมันมีลักษณะลานบินลักษณะยังไง นึกออกไหมมันตอบกันได้หมดแหละ แต่คนที่เขาเข้าไปอ่ะ มันก็ทุกอย่างมันเป็นการทำงานอ่ะเนาะมันมีโอกาสทั้งนั้นแหละนะครับนะที่มันจะได้หรือเสีย มันมีค่าความเสี่ยงทั้งนั้นนะครับเนาะ สรุปแล้วมันก็เป็นเพื่อนกันหมดนั่นแหละเป็นพี่เป็นน้องกัน